สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายน2566เวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจสินมือท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายน2566นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเอกบุรพาโอลูกอูนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยทวีศักดิ์จอละเวพิกัด124ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือลูก้าเซเว่นมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแท้สสต้อย8เร็วพิกัด135ปอนด์นะครับคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทพิกัด136ปอนด์นะครับและคู่ที่4เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไมเคิลอวัตมวยไทยยิมนะครับพิกัด137ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายน2566นะครับเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง36มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือเอกบุรพาโอลูกอูนะครับหรือว่าเกียรตินครชนนะครับหรือว่าประทัดเล็กทอพาน64ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยทวีศักดิ์นะครับจรระเวหรือว่าแสงมรกตนะครับพิกัด124ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเอกบุรพานี้เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย26 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรตินครชนนะครับมีคุณสมชายสำนักบกครับ สมชายสำนักบกนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเซียนโอนะครับเซียนโอเซียนมวยนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นเจ้าของสีเสื้อด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องนะครับเตี้ยสั้นนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับแต่ว่าเป็นมวยรูปร่างสั้นเป็นมวยรูปร่างเตี้ยสั้นนะครับแต่ว่าประเภทเปิดเกมอาวุธหนักแรงต้นๆก็ถือว่าอันตรายนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็มีชนะคะแนนอภิสิทธิ์สสมนึกที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่1นะครับเพชรยุพินนะครับข้าวมันไก่สุราษฎร์นะครับที่แม็กซ์มวยไทยนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่2เบอร์แดดไฟเนชั่นหัวหินนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับเบอร์แดดก็เป็นนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับล่าสุดของธนาเอกบุรพานีแพ้น็อกไปในยกที่2ให้กับเบอร์แดดไปนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยทวีศักดิ์เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิวัย 19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อามอนันต์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงขวางหน้าดันแทงหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็ใกล้เคียงกันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะน็อกยกที่ 5 9 แอสสันบาตองนะครับในศึก9มวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่4นะครับเพชรบางแสนโชติบางแสนที่ศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนทางด้านก้องนภาสสต้อย8ริ้วที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟนะครับฟอร์ม3ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยดูว่าทางด้านฝ่ายแดงชกมวยมาก่อนครับปีนี้ก็วัย26 ปีแล้วนะครับใกล้ๆจะแตะเลข30 แล้วก็ดูว่าชกมวยมาก่อนนะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนะครับความสดความห้าว ก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่า ชก วัยนี้ ปีนี้ก็แค่วัยแค่19 ปีนะครับดูว่าความสดความห้าวอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแล้วก็ที่สำคัญดูว่า สรีระส่วนสูงได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับวันนี้ก็บทเบียดไปแล้วทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับบวกความสดของร่างกายความหนุ่มความสดความห้าวของร่างกายนะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเอกบุรพานะครับโอสิทธิ์โอลูกอูนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยทวีศักดิ์จรระเวครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงก็คือลูก้าเซเว่นมวยไทยนะครับหรือว่าลูคัตเซเว่นมวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแท้สอสอต้อย8ริ้วนะครับพิกัด135ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูก้านี่ก็เป็นนักชกจากประเทศอิตาลีนะครับวัย 21 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เซเว่นมวยไทยนะครับที่จังหวัดระยองนะครับมีมาเทียสนะครับเซเว่นมวยไทยนะครับคอยควบคุมดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็มีชนะคะแนนเทพฤทธิ์ลาวัยมวยไทยนะครับลาวัยมวยไทยเขาหลักนะครับในศึกลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์นะครับได้นับยกที่3ก่อนด้วยนะครับก็เลยชนะไปนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรเมืองดาบนะครับตาลักกี้บันนันทิชานะครับในศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่4สิงห์พยัคฆ์สอตระกูลสิงห์ในศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็ค่อนข้างดีนะครับชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแท้เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราวัย 22 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ BCK ยิมสสต้อย8ริ้วนะครับมีคุณกฤษไกรกลางนะครับดูแลนะครับแล้วก็มีสสชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวตีนหน้าแรงนะครับวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ย่อมดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยคนไทยนะครับ ก็ชื่อมวยกระดูกมวยก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแท้เคยปะทะกับเพชรสี่คิ้วก่อกำปนาที่จังหวัดฉะเชิงเทรามาแล้วนะครับดูว่าวันนั้นสุดมันเลยนะครับได้คนละ2นับนะครับพลิกไปพลิกมานะครับสุดท้ายก็แพ้คะแนนให้กับเพชรสี่คิ้วก่อกำปนานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับกับทางด้านเพชรสี่คิ้วก่อกำปนานะครับแต่ว่าต้องยกเลิกการแข่งขันไปในยกที่3นะครับเนื่องจากว่าเพชรสี่คิ้วนะครับเตะตามน้ำทางด้านเพชรแท้ลุกไม่ขึ้นนะครับกรรมการ ตอนแรกนะครับกรรมการจับเพชรสี่คิ้วแพ้ฟาวไปแล้วนะครับแต่ว่าพอดูภาพช้านะครับไม่โดนนะครับจึงต้องยกเลิกการแข่งขันนะครับไฟล่าสุดที่เพชรแท้ชกกับเพชรสี่คิ้วที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ29 มกราคมปี 66 ต้นปีที่ผ่านมาครับยกเลิกการแข่งขันในยกที่3นะครับหลังจากนั้นก็เรือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปพักใหญ่ๆเลยนะครับก็ได้มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับก็หลังจากนั้นก็ไปแพ้คะแนนชัดชัยนะครับเจยูนเปียกมันทะเลนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราล่าสุดนี้ได้มีโอกาสไปต่อยมวยคาดเชือกที่ประเทศพม่านะครับกับนักชกเจ้าบ้านที่ประเทศพม่านะครับแต่ว่าผลเสมอมานะครับหลังจากที่เรือจากเวทีเมืองกรุงที่เวทีศึก มวยดีวิถีไทยที่ยกเลิกการแข่งขันกับเพชรสี่คิ้วแล้วนะครับก็ได้มีการไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรอีก 2-3 ไฟเลยนะครับก็ดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับหลักเหลี่ยมบวกกับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยคนไทยหลักเหลี่ยมย่อมดีกว่านะครับแต่ว่าความสดความห้าวของร่างกายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูก้าเซเว่นมวยไทยนะครับแต่กระดูกมวยยังเป็นรองนะครับกระดูกมวยของลูก้านี่ชกไว้ไม่ถึง20ไฟนะครับกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงลูก้าเซเว่นมวยไทยนะครับชกมวยไทยไว้อย่างไม่ถึง20ไฟนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกระดูกมวยดูดีกว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ดูดีกว่าเพราะว่าเป็นนักมวยคนไทยนะครับคู่นี้บทเบียดไปแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแท้สสต้อย8ริ้วน่าจะเอาชนะลูก้านะครับเซเว่นมวยไทยไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่2ครับคู่ที่2นะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแท้สสต้อย8ริ้วครับ มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าเป็นมงคลซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับชื่อเก่าก็ธีรพงศ์สิทธิ์เจ๊หน่อยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับหรือว่าสิทธิ์คุณมะพิกัด136 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสีกักนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับวัย 19 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวตีนหน้าแรงนะครับวงในคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกรุนแรง 3 ฟอร์มล่าสุดนะครับมีชนะคะแนนดาวนภาสสต้อย8ริ้วนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่1สานิตลูกถ้ำเสือที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้แพ้นอกยกที่1นะครับเพชรผาเด่นจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร4คิวนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย 21 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เกาะกัมปนาทฉะเชิงเทรานะครับมีนายกกัมปนาทชูสุวรรณนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมนะครับต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชร4คิวนะครับมีแพ้คะแนนก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับในศึก9มวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนพร้อมรบพักยก TH นะครับที่ศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนเพียรสุภาษชรัตนชัยนะครับนักชกจากประเทศกัมพูชานะครับ ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นเพียรสุภาษมาเข้าเวรแทนด้วยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มจะดูดีกว่านะครับเพราะว่า3ไฟหลังสุดนี้สะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะมาก่อนนะครับแต่สภาพร่างกายนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสูซีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับกระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายความหนุ่มความสดความห้าวดูได้เปรียบนะครับฟอร์มก็ดูดีกว่าสรีระส่วนสูงก็ดูได้ลอยได้เหลื่อมนิดๆด้วยนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดนะครับเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรสีคิ้วกกัมปนาทนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าสทศพลยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไมเคิลอวัดมวยไทยยิมนะครับหรือว่าไมเคิลสาวาสนะครับหรือว่าไมเคิลเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับพิกัดก็คือ137ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมหาโชคนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย 18 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับรถถังเมืองย่าโมนะครับดีกีก็แชมป์2เส้นเลยนะครับแชมป์135 ปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็แชมป์140 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวาคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับเด้งตีรุนแรงนะครับบู๊ดุดันฟอร์มสดเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็มีชนะคะแนนสมิงดำลูกสวนนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์140 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับชนะสมิงดำก็คว้าแชมป์140 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาครองนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับโรโบคอปภัทรสานนท์ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับโรโบคอปมาเข้าเวรแทนการเตรียมตัวเป็นรองครับล่าสุดนี้ไปชนะคะแนนทางด้านปตักเอกเทพภาคินนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับในศึกจิตเมืองนนท์บวกมวยดีวิถีไทยสัญจรนะครับก็3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี้ฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไมเคิลนี่เป็นนักชกจากประเทศไซปรัสนะครับวัย 24 ปีนะครับก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บางเทามวยไทยนะครับมีทางด้านจอร์จฮิกแมนครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับเข่าในปั้มตีรุนแรงนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับก็ถือว่ากระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับก็4ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไมเคิลนี่ไปแพ้น็อกยกที่2นะครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับในศึก One Fight Night นะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับวันนั้นพันพยัคฆ์มาเสียบแทนเดิมที่ขึ้นรายการไว้จะชกกับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับแต่ว่ารถถังถอนไปนะครับเป็นทางด้านพันพยัคฆ์มาเสียบแทนแล้วก็สามารถเอาชนะน็อกยกที่2ไมเคิลชาวาตได้นะครับไมเคิลอวัตมวยไทยยิมไปได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปแพ้คะแนนโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับแล้วก็ไปแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับก่อนหน้านั้นล่าสุดก็ไปชนะแจ้งเกิดนะครับชนะน็อกยกที่3ยอดปิติเพชรรุ่งเรืองที่เวทีลุมพินีมานะครับ4ฟอร์มหลังสุดนี่แพ้ไป3ชนะ1 3ไฟท์ที่แพ้นะครับเป็นการแพ้นักชกจิตเมืองนนท์ทั้ง3ไฟท์นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้แจ้งเกิดเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้แล้วนะครับโดยการชนะน็อกยกที่3นะครับยอดปิติเพชรรุ่งเรืองมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้2นะครับแล้วก็ชนะ1นะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับฟอร์มจะดูดีกว่านะครับบรรยากาศหน้าเสือสีเสื้อก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยสายทีมงานคนจัดทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่เป็นรองนะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยมาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับก็เคยปะทะกับนักชกจากแคมป์จิตเมืองนนท์นะครับเบอร์ใหญ่ๆมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับทั้งพันพยัคฆ์นะครับโจเซฟนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับถึงแม้ว่าจะแพ้มาก็จริงแต่ว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่ของแคมป์จิตเมืองนนท์มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็แจ้งเกิดเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายของธนาฝ่ายน้ำเงินดูไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับก่อนที่จะมาแจ้งเกิดไฟล่าสุดนี้ โดยก่อนหน้านั้นแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ก็เดือน12เดือนธันวาคมปี65ปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหลือเวทีไปนะครับล่าสุดเหลือเวทีไปประมาณ9เดือนนะครับกลับมาในไฟในรอบ9เดือนก็สามารถแจ้งเกิดเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้นะครับโดยการชนะน็อกยอดปิติเพชรรุ่งเรืองมานะครับก็ถือว่าชื่อมวยกระดูกมวยไม่ธรรมดานะครับ คู่นี้ หน้าเสือบรรยากาศดีสภาพร่างกายสดก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยเบอร์ใหญ่ๆผ่านมาเยอะเลยนะก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ต้องวัดกันที่สภาพร่างกายนะครับว่า ร่างกายมาดีขนาดไหนนะครับเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหายไป 9-10 เดือนเลยนะครับแต่ว่ากลับมาหายใจไปแล้ว1ไฟนะครับผมดูว่าร่างกายเริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับคู่นี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้เลทเปิดมาช่วงต้นนี้ผมมองว่า เป็นการคาดเดานะครับน่าจะเป็นเปิดอยู่ที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมหาโชคน่าจะดูได้เปรียบนะครับดีกรีแชมป์2เส้นเลยนะครับน่าจะดูได้เปรียบนะครับแต่คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไมเคิลอวัตมวยไทยนะครับดูว่าร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับหน้าเสือเป็นรองแต่กระดูกมวยไม่เป็นรองแน่นอนนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไมเคิลอวัตมวยไทยยิมนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไมเคิลอวัตมวยไทยยิมครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยทวีศักดิ์จรระเวนะครับดูว่าหนุ่มสดกว่าร่างกายดูดีกว่าครับคู่ที่2ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแท้สสต้อย8ปริ้วนะครับดูว่ากระดูกมวยชั่วโมงบินชั่วโมงมวยของการชกมวยไทยดูดีกว่านะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยไทยก็ดูดีกว่าด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรแท้สสต้อย8ริ้วคู่ที่3รองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่าความหนุ่มความสดความห้าวดูดีกว่านะครับชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าดูว่าความสดความห้าวมีดีกว่านะครับแล้วก็ได้สูงได้ลอยกว่าด้วยมองไปที่ฝ่ายแดงซีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยวคู่ที่4นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไมเคิลอวัตมวยไทยยิมนะครับกระดูกมวยดูดีกว่าครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ